นี่วันนี้เรามาทำงานกันดีกว่า
<laughs> ทำอะไร
ว่างนี่เดี๋ยวเราจะมาแยก Tillandsia กันนี่เห็นป่ะเห็นป่ะมันเป็นกอใหญ่แล้วเต็มไว้เมื่อก่อนเราก็ติดไว้ต้นเดียวนะเนี่ย
อือฮึ เดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นกอใหญ่ใช่ไหม
ใช่ ไม่รู้กี่ปีแล้วนึกไม่ออก มองเห็นป่ะเดี๋ยวเราจะมาแยกกันโดยแบบที่เราไม่ต้องใช้เครื่องมือเลยใช้มืออย่างเดียว
มันคือสัปปะรดอากาศใช่ไหม
ใช่ทิลแลนเซียสับปะรดอากาศนั่นแหละ
อ่าฮะ
นี่ เดี๋ยวเราแกะเลยดีกว่าไหม
แกะเลยดิอันนี้เราติดไว้กับต้นมะยม
นี่ ติดแล้วต้องไม่ยก
ไม่ยิน อือหือ แล้วแกะมามันจะเป็นอะไรไหม
มดได้หมด มันไม่ได้กินรากหรอกนะ
อุ้ยไหลไหลหลุดมาด้วยเลย
ไหลหลุดมาด้วยอ่ะ ลากมันเกาะแน่นน่ะ
เฮ้ย โอ้ยกำลังออกดอกด้วยพี่เบิร์ด เอาเชือกมามัดไว้เหมือนเดิม
ใช่เดี๋ยวเราค่อยเอามัดไว้หูสาติดแล้วนี่
อือหือ
จะได้มาแล้วเมื่อก่อนก็ติดต้นเดียวไม่รู้ต้นไหน
ติดไปหน่อเดียวใช่ไหม
ใช่หน่อเดียวแหละ
อันนี้มันคือเป็นหน่อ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 
ใช่ใช่นี่ไงมันก็เป็นหน่ออย่างเงี้ยแหละ
อือหือ
สวยอ่ะแต่มันมดดำเต็มเลย อุ้ย
อุ้ย
ตำมือ
มีไข่ด้วยมดดำขนไข่ออกแล้ว
เดี๋ยว มันก็เหมือนมันอาศัยอยู่ตัวเหมือนคงหลบฝนนะเห็นป่ะเหมือนคงเป็นป่า
อือหือ
อ่า
เพราะมันติดอยู่ท่านี้ไงมันคงอยู่ด้านในเนี่ยเพราะมันหนานะเนี่ยฝนเข้าไม่ถึง
อืม งั้นมันแน่นมากแล้วมันจะแยกต้นไม่ออกเนาะ
ใช่แม่มันก็แยกกันออกมันก็จะออกจากด้านข้างๆก็เหมือนอย่างเงี้ยแต่ต้นเดียวก็แตกกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อือหือ
แต่คราวนี้เห็นเรามีสองกอแล้ว เราก็เลย เอาออกดีกว่า
สองกอที่ไหนนู่นอีกกอหนึ่ง
ไหน
สามกอรวมกอที่ถือถอดออกมาด้วยแล้ว
หนึ่งสองอ๋อนี่สามก็เมื่อก่อนมันติดไว้เยอะนะเราก็แยกๆออกที่เราเห็นนั่นแหละ
อือหือ
ใช่อย่างนั้นเดี๋ยวเรามาแยกให้ดูดีกว่ามา
สวยจัง
อ่ะมา วางบนกระมังไหม
วางกันก็ได้
ง่ายดี
โหฝนเพิ่งตกไปหมาดๆเลย
ใช่ ฝนตกหนักด้วยนะ
ใช่
ขอช่วยได้ไหมอ่ะ
ได้
ได้ครับ
นี่ไง เวลาแยกเนี่ย เราก็ดูมันจะมีเหมือนช่องว่างต้นอยู่เลยเนี่ยเห็นปะจับตรงรากนี่ก็ได้ให้แกะเงี้ย
อือหือ
เราก็จะออกตามรากมาไม่ต้องฝืนไม่ต้องฝืน
อืม
ถ้าไปฝืนเนี่ยเดี๋ยวเผื่อมันฉีกเราไม่ต้องฝืนเห็นปะมันก็จะหยับเหมือนกันได้
ค่อยๆดึงออกใช่ไหม
ใช่ค่อยๆดึงออกมันก็เหมือน รากที่มันจับอยู่ ก็เริ่มขยายมาละ แต่ว่าเดี๋ยวใจเย็นนิดนึง จริงๆถ้าใช้มีดตรงนี้ตัดกรรไกรตัดก็ได้นะแต่ว่าเราจะทำแบบ ไม่ต้องใช้เลยมืออย่างเดียว
อืม
นี่ไงป้าเนี่ยแล้วมันก็จะดูให้จะได้เห็นว่าเวลานั้นมันจะแยกแตกออกมาเป็นกอๆหลายๆกอได้
เอาให้เป็นต่อกอนึงให้เป็นต่อไปลองแยกเองกอนึง
เดี๋ยวให้ ได้ก็จะเป็นต่อแค่นี้ มาดูผลงานกันนี
นี่
่
อ่า
เป็นเราเห็นมดที่มันยังเป็นตัวอ่อนแต่มันมีปีกพร้อมบินแล้วแต่ยังเป็นตัวอ่อนอยู่
ให้เป็นต่อยัง อื ม
นี่บ้านเนี่ยดูเลย แยกออกมา แล้วเวลาแกะเราอย่าไปฝืนแกะแล้วก็เหมือนแค่มองตำแหน่งที่มัน จะออกเป็นต้นได้อย่างเงี้ย เห็นอย่างนี้ป่ะ
อืม
แล้วก็ดึงออกมาเบาๆนี่
อืม
อย่างเงี้ยต้นอย่างเงี้ยดูมันยังชิดกันอยู่เราก็ยังไม่เอาออก
มันยังอะไรนะ
ยังชิดกันอยู่ชิดกันอยู่
อ๋อยังชิดกันอยู่
จริงๆก็จะออกได้แต่ออกมันจะเป็นต้นเล็กๆมันจะเหมือนแบบเขาเรียก
นี่ป๊าป๊า
อ่อนเกินไปเราก็เป็นต้นใหญ่ๆนี่เห็นไหมเยี่ยมอย่างเงี้ยแหละมีรากแล้วก็ไปวางไว้
โอ้เป็นต่อทำได้แล้ว นะไม่ยาก
ไม่ยาก ถ้าเราใช้มืออ่ะมันจะง่ายตรงไอ้ที่เรียกมันไม่ได้ง่ายมันจะให้เราดูง่ายไงเพราะเหมือนดูรอยแยกอ่ะพอเราขยับปุ๊บเนี่ยเบาๆมือก็จะหลุดออกมาได้
อือหือ
มันก็จะเป็นกอ เขาเรียกไงนะที่มันเป็นกอธรรมชาติ
นี่ผมมันต่อนะ
อืม
แต่อย่างเงี้ยยังไม่แยกก็ได้นะแต่แยกเอาก็ได้เพราะว่าเราจับเบาๆก็จะรู้ว่าเนี่ยมัน มาจากส่วนนี้แหละเห็นปะ มันแยกออกไปของมันแล้วแต่ถ้าอย่างเงี้ย
อ๋อ
ป๊าอันนี้เราเผลอแกะอันนี้อะป๊าอันนี้เราพลาด
มันยัง แต่ไม่เป็นไรลูก
แต่มันมีรักตรงนั้น
นี่ไงเพราะต้นนี้ก็จะไม่มีรากแต่ต้นนี้ก็ยังพอได้อยู่
พอดี
ก็เกือบแยกแล้ว
แต่ว่าอันนี้เป็นต่อทำหลุดออกมาจาก
จ้าไม่เป็นไรเองเงี้ยเห็นป่ะมีดูมันยังติดกันอยู่
นี่หรอ
อย่างเงี้ยแต่อย่างนี้ก็จะแยกก็แยกได้นะ
อืม
ถ้าแยกก็ยังได้อีกต้นหนึ่ง เพราะว่าต้นนี้เนี่ยมันก็ห่างแล้วเห็นป่ะ
อืม
แต่บางคนอาจจะกลัวไว้เดี๋ยวมันไม่มีรากอย่างเงี้ยแต่ถ้าอย่างนี้เราก็ต้อง ดึงข้างล่างออกมา
แบบนี้
นะครับต้นนี้ยังไม่ควรเป็นเล็กมากแล้วก็
แล้วป๊า
เวลาแยกเห็นป่ะมันจะดูว่ามีติดกันอยู่เนี่ย
อื ม
ตัวนี้เหรอ ตอนนี้ลูกก็จับเบาๆไงครับเนี่ย จับเบาๆก็ออกน่าจะได้อีกก้อนนึงแต่ว่ายังไม่เป็นไรก็ได้แค่นี้มันยังแตกได้เยอะเราก็ไว้ก่อน
นี้เอาไว้ก่อน
ได้อย่างเงี้ย เราต้นนี้ออกได้แล้ว โอ้ 3ต้นเลย
ก็ลองขยับดูใช่ไหม
ใช่แค่เราขยับเนี่ยมันจะดูเหมือนมันแยกออกหมดแล้วเนี่ย
แม่มาตอนนี้
อืม
ได้หมดแล้ว
โอ้ คอนนี้มดเต็มเลย
อ๋อมดมันอยู่ไงนี่ไง
มาตรงนี้จะเป็นรังมันด้วยนะ
อืม
โอ้ออกมาดูเลย ทำเบาๆเห็นไหมเนี่ยแค่จับไปเบาๆปุ๊บมันก็จะ เล็กแยกออกมาตามมือเลย เราดูความสวยนี้เอาไป แปะใหม่ก็ได้ เดี๋ยวเราเก็บไว้ดีกว่า
แต่ต้นไม้ใหม่ใช่ไหม
ใช่แปะต้นไม้ใหม่แปะที่เดิมก็ได้ ให้เป็นกองมานี่ได้แล้ว แค่นี้เอง เรียบร้อย
นะฮะ นี่แยกหมดแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว แยกหมดแล้ว
ได้แค่นี้ใช่ไหม
ใช่
ตรงนี้ที่แม่นั่งอยู่มันจะมีมดคันไฟใช่ไหมนั่นแหละไม่รู้มันบัวมาจากไหนไม่รู้แข็งด้วย
อืมโดนมดกัดมั้ง
ก็ต้นนี้ถ้าแยกก็ยังแยกอีกแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปติดสัก3ต้นอย่างนี้ไง เดี๋ยวเราที่เดิม
อ๋อ
เราไปเป็นกองใหม่ นี่ก็เดี๋ยวอ่ะนี่แล้วหลัง เราไปรื้อเก่า ไม่ได้ใช้แล้ว
อันนี้ Tillandsia มันก็แค่ฉีดน้ำวางๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหรอ
แค่วาง ใช่ก็รดน้ำไว้เฉยๆก็วางเอาไว้แล้วก็ปล่อยมันโตโตได้
อื
แต่ถ้าเกิดใครจะไปเยอะก็จะ
ม
ขยายขายแล้วก็แยกต้นตรงมันจะออกเยอะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเห็นต้นตรงมันจะออกนอกขา
อืม อ๋อ
แยกวางได้
ยังเริ่มไม่ได้
วางไว้อย่างนี้แล้วเวลารดน้ำอ่ะ
ไปแล้วน้ำก็ลดไปเลยฉีดไปเลย
อืม
อันนี้แยกได้ยังป๊าป๊า
ก็นั่นไงเหมือนของเราที่เรานั่นเอาไว้เราก็วางไว้แล้วก็เอาน้ำชี
อ๋อเนี่ยนะคะที่เราวางไว้
อันนี้แยกได้ยัง
ฟีบนี่
เนี่ยไม่ต้องแล้ว
อันนี้ก็แตกเยอะแล้วนะเนี่ย
ใช่ อันนั้นเดี๋ยวพ่อจะไปติดข้างบนนู้น
นี่อีกอันนึง หรือจะไว้อย่างนี้ก็ได้เราไม่จำเป็นต้องใส่ดินเนาะ
เรื่องใส่ดิน Tillabdsia มันเป็นสัปปะรดอากาศห้อยไว้ได้เลยหรือจะทำ อะไรนะขดลวดห้อยๆก็ได้หรือจะวางเอาก็ได้
อือหือ
ตามสะดวกเขาเรียกตามสะดวกเราเลย
อันนี้มันออกดอกไหม
ออกดอก ตัวนี้เวลาออกดอกใบมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วก็จะมีดอกสีม่วงๆโผล่มา
อืม
วางไว้ก่อน
จริงๆแล้ว Tillandsia มันก็มีหลายพันธุ์เหมือนกันเนาะ
ใช่มีเยอะเหมือนกัน อันนี้เป็นพันธุ์พื้นฐานที่จะเห็นได้ง่ายๆเยอะตามบ้านมีเยอะมาก เพราะเวลาเขาขายที่เขาเรียกอะไรนะ อะไรนะ เขาฤาษีอ่ะ เขาชอบทำเอา Tillandsia ไว้ข้างบนไง
อ๋อ
ที่ใส่ อะไรนะลูกตีนเป็ดอ่ะ วางแล้วก็ห้อยๆอ่ะที่เขาขายเยอะตามตลาดต้นไม้อ่ะ ต้นนี้แหละ นี่ต้นเดียวกันแล้วก็วางไป
อันนี้วางไหมอ๋ออันนี้วางได้ไหม
ฮะได้ลูกโหเต็มพอดีเลย เสร็จแล้ว
แล้วเนี่ยอ๋ออันนี้เดี๋ยวไปติดต้นต่อ
ใช่เดี๋ยวเราไปติดต้นไม้ต่อ
ติดยังไงอะ
นั่นดิเดี๋ยวลองดู
เอาเชือกไหม
เชือกไม่ต้องก็ได้มั้ง เมื่อก่อนเราก็วางไว้แค่ตรงนี้แหละ โอ้ถ้าอย่างนี้เดี๋ยวเชือกมัดก็ได้นะไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็ออกรากเอง
อืม
โอ้อันนี้หล่น
หลุดหลุดหลุด
ไม่ใช่หลุดอันนี้ต้นที่เราวางไว้บนนี้นี่ไงเราเนี่ยเราวางไว้บนลวดหน่อยเดียว เห็นป่ะดูมันออกรากมาดิเห็นป่ะ เนี่ย มันจะออกรากไปหาที่เกาะไงเนี่ย
ไหนอะลาก
นี่ไง
ไหนอะ
นี่รากเห็นไหม
อ๋อ
เนี่ยรากที่เหมือนโผล่ขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนถ้าเราไปวางก็จะเกาะได้เนี่ยเห็นป่ะ
อือหือ
นี่เราแขวนมานานแล้วไม่ออกราก เดี๋ยวเราไปหาเชือกกันดีกว่าไหม
จ้ะ อืม
แป๊บหนึ่งหาเชือกก่อน
ท่านผู้ชมดูของเล่นต่อทำเองแค่ เดี๋ยว
ดูของเล่นเป็นต่อ
แค่เนี้ย ทำตรงนี้แค่นั้นเอง เนี่ย แบบนี้ใช้มือก็ได้เลย
นี่ตอนนี้เรามี Tillandsia กี่พันแล้วเนี่ยอ๋ออันนี้ก็อีกพันหนึ่งใช่ไหมพี่หมึก
ใช่ใช่มีหลายพันอยู่
นี่เอาไว้เปิดประตูได้ด้วย
นี่กอใหญ่
ยังไม่ได้แยก
ยังไม่ได้แยก เดี๋ยวเราค่อยแยกกันอีกที
แต่ว่ารถหน้าน่าจะเยอะนะ
อืม
มาแล้วมาแล้ว หาอะไรไม่ได้ไปหาเชือกฟางมา นี่เราถ้ามีรากหน่อยนี้เราไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะแค่มัดตรงรากไว้ตรงนี้ก็ได้ถ้าไม่อยากให้โดนต้น
อ่าฮะ
ไปเดี๋ยวให้ต่ำหน่อยดีกว่า
จะเห็นไหมเนี่ย มันดูมืดๆหน่อย
เห็นป่ะเห็นป่ะ
อ่าได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่นี่ไงมัดไปแค่นี้มัดไปง่ายๆเดี๋ยวรอที่เราใช้เชือกฟางเพราะเวลานะมันจะได้เปื่อยไปเองไง
อืม
ไม่ต้องคิดอะไรมากกับมันมัดไปเลย เดี๋ยวมันก็จะออกรากเอง
มันพอมันเกาะได้แล้วเชือกฟางก็หลุดพอดีประมาณนั้นใช่ไหม
ไม่เพราะมันเกาะอยู่เชือกฟางมันก็ยังอยู่แต่ว่ามันเดี๋ยวมันก็เปื่อยขาดไปแล้วมันก็ติดของมันเองได้แล้วไงแบบอย่างเงี้ยติดแน่นแล้ว
อืม อืมฮึ
เดี๋ยวอีก 2-3 ปีแล้วค่อยมาดูกันใหม่ <laughs> ต้องติดตามไหมนะจะได้เห็น
สองสามปีเลยเหรอกว่าจะเป็นกอ
นี่ ก็ไม่รู้เหมือนกันนี่ถ้าใส่3 ต้นปีนึงก็อาจจะได้แล้วมั้งเพราะว่ามันก็นั่นอยู่เดี๋ยวก็ต้องลองดูอ่ะเพราะว่าไม่เคยจับเวลาไว้นี่
อืม ใช่
แต่ที่นี่ก็เป็น Tillabdsia นี่มีหลายสายพันธุ์นะ
อ่าฮะ
นี่พวก minor ไหมนี่ไงนี่ก็ใช่ อันนี้เห็นยางนี่ฟองเกียน่า
เห็นแล้ว
นี่ต้นนี้ก็ ต้นนี้ดูอิดมั้ยเดี๋ยวก็จำไม่ค่อยจะได้แล้วด้วย ไม่ได้เลี้ยงนานนี่ นี่ต้นเล็กๆ
อืมอะไรกว่าต้นที่เราแยกเมื่อกี้นี้เหรอ
เล็กกว่าเห็นไหมเนี่ย ดูใบมันจะเป็นแหลมๆเนี่ยเห็นปะ
เออ เออ ใช่
นิดเดียวเนี่ยต้นมันแค่นี้นี่ก็แตกกอแล้วเนี่ย
อื
ออกใหม่อีกแล้วเนี่ย
ม
เล็กจัดเล็กจัด
อืม อืม จริง
เอาไว้ที่เอาไว้ที่
อ่ะ แล้วไอ้ตัวที่ใส่นี้เอาไปไว้ไหน
ตัวนี้เหรอ
อืม
อ๋อนี่เรามีตะขอเก่าอยู่ เรามีตะขอเก่าอยู่เดี๋ยวเราตะขอเกี่ยวไว้ก่อนเดี๋ยวไปหาที่แขวน นี่ไง
แขวนไว้ไหนดี
นั่นสิ เดี๋ยวค่อยคิด
อันนี้เป็นตะขอแบบ
ตะขอสำเร็จรูปที่เขา
สามทางนะ
ใช่3 ทางมันมี4 ทางด้วยไอ้ที่เขาเรียกอะไรนะแขวนกล้วยมงกล้วยไม้สมัยก่อน
อืม
แต่เราไปแขวนไว้ตรงไหนดี
นั่นนะใต้ต้น
นี่ก็ได้ ติดกาเปล่า
จะเดินชนกันเองดิ
อ๋องั้นเราแขวนนี้ไว้ก่อน แขวนกิ่งม่วง
มันก็อ่อนเกินกิ่งมะม่วงนั้นนะ
อ๋ออินอ่อนเกิน ว้ายเอากิ่งไหนดีเนาะนี่เรียกกิ่งใหญ่กันนะห้อยไว้ตรง สระปลาสระปลา นี่ได้แล้ว
นี่
แล้วก็รดน้ำมันเห็นว่า
เวลาลดต้นไม้ใหญ่ต้นอื่นมันก็โดนโดนโดนแค่นั้นก็อยู่แล้วเนาะ
ใช่แล้วเพราะนั้นอะไรไปเรื่อย
ไม่ต้องอะไรมากมาย
ถูกก็นี่ไงเดี๋ยวพอเราทำอีกอันนึงเราก็ทำ2
นี่
ชั้นมาต่อกันก็ได้ นี่ไงที่เราทำไปแล้วเดี๋ยวเขาแยกเลยไหมเนี่ย มันก็จะใส่ต้นใหม่อย่างเงี้ย
อือหือ อืมสวย
รากใหม่ออกเยอะมากเลย
ที่บ้านใครเลี้ยงอะไรนะ Tillandsia ใช่ไหมไม่รู้ไม่เคยเรียกชื่อนี้ส่วนใหญ่เรียกแต่สัปปะรดอากาศ
ใช่ สับปะรดอากาศก็เลยอาจจะไม่คุ้นหน่อย
เออ ก็ไปแยกเองได้ง่ายๆที่บ้านเนาะไม่ยาก
นี่ ใช่เพราะว่าเหมือนแบบบางทีถ้าเกิดทิ้งไว้นานๆมันก็จะเป็นกอใหญ่เรื่อยๆเรื่อยๆไงถ้าเราแยกมันจะได้เยอะขึ้น
อืมอืม ใช่
ถ้าเราไม่แยกมันก็จะกอใหญ่ไปเรื่อยก็แล้วแต่ชอบอ่ะถ้าใครชอบเป็นกอก็ติดไว้เหมือนเดิม
อืม
โอเคเดี๋ยวเราไปดีกว่าเดี๋ยวไปหาอื่นทำต่อเยอะมากเลยช่วงนี้ว่าง
อือหือ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ป้าหมึกด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ
ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย